อ้าว ทำไมอ่ะ มาดิ
งอนล่ะ
อ่ะ
อ๋องอนงอน ไปไปง้อมีตังค์เลย
เร็ว มาสิ มา มา งอนอีกแล้ว มาสิลุกมา ลุกมา เร็ว เอองอนไปเลย
มาง้อมีตังค์เลย
งอนไปเลย
มาง้อมีตังค์เลยมาง้อเดี๋ยวนี้
งอนอะไร
แม่มา มาง้อเลย
เอาไปให้กระเป๋าอะ
มาง้อเลย
เอา
ไม่
ไม่อะไรอ่ะ
มาง้อเลย
ไม่อะไร เร็ว
แม่ง้อมีตังค์เดี๋ยวนี้เลย
เร็วไม่ไปหน้าร้อนลูก
แม่ง้อมีตังค์เลย
มาเร็วลุกมาเร็วลุกมาหาแม่ดิ ทำไมอ่ะ เป็นอะไร
เอ้ย
เป็นอะไรอ่ะ
นุ้
ฮะ มดลูกมด มด ทำไมอ่ะไป
ไปเลย
ไปไปไป ใส่รองเท้าดิ
มา
ใส่รองเท้า
มาคิว
เออมด